กูจะตาย โอ้โห โอ้โห กูตาย อาจารย์เอ สวัสดีครับ สวัสดี ฮะ เนี่ย ตรงนี้ อุ้ยเหี้ยไปเหี้ย กูดุ้งไอ้สัตว์ ไอ้แก๊สไอ้เหี้ย โอ้โหยีดิกโผล่มาแวกพอง คือตอนเนี้ยผมมีปัญหากันนิดหน่อยคือคลิป Minecraft ที่ลงนรกเนี่ย คนดูท่วนแล้วเนี่ย รวมๆแล้วเนี่ยคือ 28 คน แต่คลิปที่เพิ่งลงใหม่เนี่ยตามหาหมู่บ้านใน Minecraft เนี่ย แม่งพุ่งไป 63 แล้ว แต่เวลาคนดูแต่เลทเวลาเนี่ย คนดูมาเข้ามาไอ้ยาโอ้ยสนุกจังเลย แล้วก็เอาเชี่ยไม่สนุกแล้วกูออกแม่งเลย เอาละครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ Minecraft เอาชีวิตให้รอดนะครับ EP ที่ 7 กันแล้วนะครับ เปิดคลิปแบบMinecraft ยูทูบเบอร์ Minecraft นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปให้เกมมัน generate นะครับมึงกระตุกจังว่าไอเกมนรกนะครับคือช่วงนี้นะครับเราก็ต้อง เก็บข้าวเก็บของนะครับ ก็เพื่อที่เราจะเตรียมไปนรกกันนะครับ ก็ซึ่งถามว่ากูทำไปทำไมเมื่อกี้นี้ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คือกูเดินฝ่ามันทำส้นตึกอะไรนะครับ ก็ไม่ทราบไม่รู้เหตุผลของตัวเองนะครับ นี่น้องออกหลอดนะครับ ก็เฮ้ยทำไมน้องไม่ขยับเขยื้อน คือเราจะเอาปลานิโม่มาไว้ในนี้ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะไปหาเพื่อนให้น้องกันนะครับ ด้วยการว่ายลงไปในน้ำนะครับผม แล้วก็ไปหาเพื่อนน้องแบบ 300% กันครับ ถามว่าหาเพื่อนยังไงนะครับ ก็วิธีหาเพื่อนเนี่ยมันไม่ยากครับ เอาเลือกน้องมาหนึ่ง ทำไมกูใส่มึงไม่ได้ อ๋อ มันต้องใส่น้ำก่อน แซลมอนจ๋า มานี่จ้า ฟับนี่มึงโดนกู เฮ้ มาครับ วิธีการหาเพื่อนเล่นให้น้องนะครับ หลังจากที่เราไปฟาร์มเพื่อนให้น้องมา แล้วก็เอาใส่ไปบ่อน้ำเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ น่ะทำไมมันเหลือตัวหนึ่งอะเฮ้ยทำไมมันเหลือได้ไงวะ เฮ้ย เดี๋ยวมันกินแต่แซลมอนวะ แน่เลย มันกินแซลมอนแน่เลยวะ ไอตัวนั้นก็ไม่กินก็ให้มันเป็นเพื่อนไป แล้วก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปภารกิจหลักของเราเนี่ย คือวันนี้จะลงไปสำรวจนรกกันนะครับ แบบสำรวจเลยนะครับ แบบไม่กลัวการตายหาตายโหงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราคือสุดยอดอย่างเงี้ยครับงั้นเดี๋ยวผมขอเก็บของเก็บครัวก่อนนะครับ เพื่อ อุ้ยลืมไปเลยพวกเวลอีก ร่ำรวยร่ำรวยเลเวลนะครับ คือ EP ที่แล้วเราเผาไปประมาณล้านกว่าตัวนะครับเวล 21 ขึ้นมานิดเดียว ขึ้นมาทำไม เดี๋ยวทองไปด้วย คือเราจะเอาไป หลายๆขนาดนะครับ เพื่อเราจะแบบเผื่อจะครับของทงของทองอะไรอย่างงี้ก็หนึ่งซองนี่ คือมันขุดเร็วไอ้พวกเนี้ยผมชอบตรงมันขุดเร็วนี่แหละครับ นี่ไม่รู้ว่ากูไปรอบนี้กูอาจจะตุยเลยก็ได้กูอาจจะไม่ได้กลับมาเลยนะครับเอาอันนี้มาด้วยเนาะแล้วก็เอาขวานมา ดาบขึ้นไปอันหนึ่งนะครับ นี่ ชูผลงาน ตุยนะครับตุยแล้วเมื่อกี้ได้ยินเสียงแขวบแขวบก็เอ้ยอะไรวะหันไปเอาตุยนะครับแป๊บนึงผมว่าผม craft ของมาเยอะเกินว่ะ เอาไปแค่อย่างละอันก็พอแล้วแหละเนี่ยแล้วก็ shovel ไปอันนึงเอามันก็เหมือนเดิมบอกว่า ทำหนังสือเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวเราจะทำหนังสือเพื่อเราจะเอาไปทำไอ้ชั้นวางหนังสือแล้วก็จะไปล้อมไอ้นั่นไว้ล้อมที่ enchant อะแล้วมันจะได้แบบของจะได้แบบ powerful ฝนก็ตกนะครับ แล้วพวกน้องจะทำไงเกิดฝนตกก็ไม่คึกคักหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอครับนี่หนังสือมานะครับประมาณ8เล่มถ้วนนะครับแล้วก็อันนี้ขึ้นกลับไปไว้ด้านบนโอเคแล้วก็มีอะไรกว่า ไม้กูหมดแล้วเนี่ยเป็นไปได้ยังไงวะเดี๋ยวผมต้องย้ายของจากด้านล่างขึ้นด้านบนจริงนะแม่งขี้เกียจขึ้นลงลงแม่งเลย1 2 3 4 5 6 7 8ได้อยู่5อัน5อันแต่หนังสือกูใช้แค่3อันเอ้ยไฮจูมเรียบร้อยแล้วก็เอาไปวางตรงนู้นนะครับไปวางตรงไหนนะครับตรงที่ enchant ของนั่นเองนี่มันก็จะสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วเราจะเตรียมของนะเพื่อเราจะลงไปสำรวจเลยนะครับคืออย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับคือพวกบล็อกนะครับบล็อกนี่สำคัญนะครับเดี๋ยวจะไปหาฟาร์มเพิ่มใน Nether อีกนะครับบล็อกเนี่ยเวลกูตั้ง21เดี๋ยวเวลกูตั้ง21เดี๋ยวกูไปตายเดี๋ยวเวลกูหายเกลี้ยงอีกเราต้อง craft อะไรเราต้อง enchant ของไว้สักอย่างหนึ่งเพื่อให้เราจะให้มันมีคุณภาพขึ้นมาสักนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือเก็บเวลไว้ไม่ได้เหรอแบบดูดเลเวลทิ้งไว้ที่บ้านเนี้ยไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหเชี่ยแม่งได้นี่เกมแม่งเสียสมดุลสัตว์เลยโอ้โหเชี่ยแล้วเกาะทำไม่ได้นี่โอ้โหไม่เป็นไรทำรองเท้าไว้ก็ได้อะ อย่างน้อยก็ยังดีอยู่ปั๊บลงมานี่ cover me with diamond ว่ะปกป้องฉันด้วย diamond นี่สุดยอดเดี๋ยวอาราปิดไปแค่1 2 3ยังไงกูต้องขึ้นมาเก็บอยู่ดีปะวะเดี๋ยวลงเก็บด้านล่างก็ได้นี่ลงมานะครับแล้วก็ทำการ enchant แม่งเลยนะครับอุ้ย Project Protection 2 Depth Strider กระโดดตกที่สูงแล้วมันจะเจ็บน้อยครับ Depth Strider ใช่ปะวะใช่แหละ มึงอะไรเนี่ยมึงมั่วเนี่ยก็มั่วเป็นธรรมดานะครับก็อย่าไปฟังนะครับโอเคเดี๋ยวขอจัดของก่อนจะได้เป็นรูปเป็นร่างนะครับปะเราไม่กลัวละ เดี๋ยวต้องเอาบล็อกไปด้วยนะครับเดี๋ยว ต้องบล็อกไว้ช่องหนึ่งนะครับ64ก้อนไปวับ Welcome to Nether พวกแม่งยังอยู่นะครับก็ Welcome to ความกระตุกอีกครั้งนะครับเราก็จะไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับก็รอบนี้อาจจะมืดๆลงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมปรับ brightness ออกแล้วเนาะแล้วเมื่อกี้ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย กูจะตายโอ้โหโอ้โหกูตาย อ้าวเชี่ยกูเกิดบนต้นไม้เนี่ย That's a fucking bad evil I never seen before ง่ายๆตอนนี้ของกูเนี่ยเกลี้ยงตัวแล้วอะแบบเปลื้องอะเปลื้องตัวเลยอะไอ้มันเหลืออยู่บล็อกหนึ่งอะบล็อกน้อยๆนั่นอะ เอ้ยเนาะกูลงมากูก็เจอเลย เจออะไรครับเจอความตายกูนะกูโอ้ยกูจะตายกี่รอบนะวันเนี้ย เพราะผมปิดหมดแล้วนะแม่งเหลืออยู่ได้ไงวะ คือตอนแรกอะในใจอะคือคิดว่ามันปิดหมดแล้วไม่มีแล้ว ซึ่งอยู่ดีกูก็ตกลงไปแล้วก็ตายไม่รู้ตกตรงไหนโอ้โหโอ้ยอย่าเลเวลกูตกเป็นโอ้โหโอ้โหเลเวลกูไหลเป็นน้ำเลยแม่เยโอ้โหโอ้โหดีนะมันยังเหลืออยู่บล็อกนึงให้กูเนี่ยโอ้ยสาธุกูนะกูมาเจ้าโลมากูก็ตายเลยโอ้ยเกมคุณภาพจริงๆเป็น EP ที่คุณภาพดีมากนะครับคือมาปุ๊บก็ตายเลยนะครับทำให้เรารู้ว่านะครับนรกนั้นไม่ใช่ที่อยู่ของเรานะครับซึ่งแต่กูจะจบเกมนี้กูต้องมานรกนะครับซึ่งเสียงเกมของมันก็มันมากนะครับดังนั้นนะครับคลิปนี้นะครับผมจะไม่ใส่เพลงแม่งเลยนะครับเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับเข้าใจความรู้สึกของกูนะครับ ไม่ใส่เพลงเดี๋ยวมึงก็อันนี้อีกนะครับ YouTube ปิดการแจ้งเตือนอีกนะครับมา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 เนี่ยมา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 ฟัดกับกูมึงมามาสิ มาทีละตัวทีละตัวมามาดิ เออมาทีละตัว ทีละตัวไอ้เชี่ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเชี่ยแม่งโอ้ยลุมกูอีกแล้วกูตกลาวาอีกแล้วไอ้แม่งโอ้โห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  กูตายรอบที่สองไอ้เหี้ยสลามแม่งอยู่ดีๆแม่งกระโดดลุมกูแล้วกูไม่รู้ว่าหลังกูมันมีอันนี้อีกโอ้ยเนาะ ชีวิตกูไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะถึงปลายทางกูเนี่ยคือจุดหมายกูอยู่ตรงไหน จุดหมายกูอยู่นู่น so far away ไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วแม่งอยู่กันไปแพ็คคู่ไป double เลยคือยังไงเนี่ยคือมึงแบบ ขอเบิ้ลหนีเหรอ เบิ้ลทำเชี่ยอะไรเวน ไม่ต้องมาเบิ้ลไอ้สัตว์กูจะตุยไอ้ควาย ตายตากูยืนยิงนี่แหละทีละตัวมา ไม่รู้ว่าด้านหลังมีลาวายพวกเหี้ยไอ้สัตว์ส้นตีนส้นตึกไอ้หัวละถวย ของกูตกแม็กมาหายหมดมาสัตว์มา อยู่ในน้ำสบายเลยมึงอ่ะยังไง กูเกลียดลาวาเกลียดเกมนี้กูเกลียดพวกมึงเกลียดทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ลาวาแม่งเยอะเหี้ยๆเลยคือฉัดเอ้ยเหลือแค่เนี้ยโอ้โหของกูอุตส่าห์คราฟมาเป็นรอยเหลือแค่เนี้ยพี่แอ็กทองกูหายหมดโอ้ยนั่นไงทอดยังเหลืออยู่ให้กูโอ้ยเหี้ยกูปิดอย่างแรกเลยกูจะปิดลาวาไอ้เหี้ยลาวาที่มันเสี่ยงๆนะที่มีโอกาสการตายคูณทวีคูณนะพวกเหี้ยไอ้เวนรันทดจัด เนี่ยดูดิดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยลาวาโอ้โหกูเดินไปหาที่ตุย โอ้โหกูเจออะไรเนี่ย กูไม่อยากเจอเลย โอ้โห pickaxe ทองกูเกลี้ยงเลย หมดตัว จนทันที เหลือแต่พลั่วเนี่ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง แม่งก็ไม่ใช่อยู่ดี แม่งเลยกูไม่ลดแต่ทางนะคือทางที่ปลอดภัยที่สุดของกูแล้ว ทำไมมันถึงปลอดภัยก็เพราะว่ามันคืออยู่ในอุโมงค์ซึ่งในอุโมงค์ไม่มีตัวเชี่ยอะไรจะมาแทะกูได้กูเชื่ออย่างนั้นว่าจะในอุโมงค์จะไม่มีตัวอะไรมาแทะกูได้แล้วกูก็ต้องทำทาง กั้นเพื่อความเป็น โอ้โหไอ้เชี่ยมึงเกือบตายไอ้ชาดโอ้โหเมื่อกี้นะถ้าเกิดแบบ ไม่สนโลกนะกูเดินต่อกูตายนะโอ้โหดูโอ้โหนรกนะฮะกูเข้าใจความหมายคำว่านรกแล้วนะครับ เฮ้ยได้ยินเสียงไฟ เหตุใดเลยมีไฟแถวนี้กูจะทำทางที่มันสามารถเดินได้แบบไม่ต้องกลัวส้นตีนอะไรมันแทะพี่ซอมบี้แบบแปลว่าเราอุ้ยนี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราเจอทางของเราแล้วครับทางที่เป็นนรกที่ดีๆนะครับแล้วเราก็จะลงตรงนี้เลยแม่งเลยนะครับเนี่ย ซึ่งเราไม่ต้องไปกลัวมันนะครับไอพี่ซอมบี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับพี่ซอมบี้อ่ะเพราะว่ามันถ้าเกิดเราไม่ไปตีมันมันก็ไม่ไปตีเรานะครับนี่ข้อดีของการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ชิปหายแล้วไอตัวเหี้ยนี่อีกขอกลับบ้านแป๊บนึงไอตัวเหี้ยนี่ต้องใส่หมวกทองใช่ไหมเห็นเพื่อนบอกอยู่มันต้องใส่หมวกทองแล้วมันจะไว้ชีวิตให้เรานะครับแป๊บนึงไปเอาหมวกทองก่อน โอ้ยเชี่ยแม่งมาขวางทางกูอีกชิบหายนะ กูไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงมาเหรอโอ้โห อ๋อเชี่ยมองแล้วมาดิ มาดิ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  มามึงมามึงมา mega slime mega slime แล้วมึงเจ๋งเหรอโอ้โหเชี่ย ออกมาฉี่ตัวไปนึง กูกลัวพวกมึงไหนเหี้ยเอ้ยคุยต้องทำหมวกทองไปนะครับเอาทองมาทั้งก้อนเลยเหี้ยทั้งยวงเลย pickaxe ทองสัก2อันเพื่อที่เราจะไม่ต้องไป fight กับพวกแม่งนะครับเอาอันนี้ทองใส่หมวกแม่งแล้วก็แอปเปิลทองนะครับเอ้ยแอปเปิลทองมันกันอะไรวะมาสักอันหนึ่งก่อนไปหนึ่งทำไว้เยอะๆดีกว่ารู้สึกว่าแอปเปิลทองได้ใช้วะ2แล้วกันอ่ะ2อันแล้วกันอีก2อันนี่สิเชี่ยกูไม่กลัวละอีเวนไหนว่าทองกูหาย แอปเปิลกูนะครับเอาอันนี้มานะครับเอาโล่ไปไว้เฉยๆเผื่อเราได้เจอ ไอ้อันนี้แล้วเราจะได้ป้องกันภัยนะครับ มากูลุยอีกรอบ กูไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะตอนนี้ของกู full ประมาณ 20% แล้วหรือว่าเราแลกของกับไอตัว piglin เมื่อกี้วะเราต้องเอาทองมาแลกใช่ไหมต้องเอาทองอัดก้อนใช่ไหม ต้องเอาทองไปอัดก้อนซึ่งตอนนี้ยังไม่มีทองอัดก้อนเราต้องดูเราต้อง survey ดูนะว่ามันแบบดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับแบบ ไอ้น้อยพวกนี้นะครับเห็ดพวกนี้อีกนะครับโอ้โหตัวเป็นเบื่อเลยกูหนี creeper กูมาเจอ slime ไอ้เหี้ย mega slime ควยของกู ฟรีเลยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมฮะ โอ้สี่ตัวสี่ตัวกูกลัวกูกลัวฮะกูคิดกูกลัวมึงกูกลัวมากนี่กลัวแบบกลัวมากๆอ่ะ so scared อ่ะ scare จริงก็เนี่ยลาวานะ scare กว่าเยอะเลยไอ้เหี้ยแอปเปิลทองมันแน่กันถ้าเกิดมันกัน damage อยู่ก็ดีนะครับโอเคครับเรามาแล้วนะครับ Welcome to hell โอเคอย่างแรกเลยนะครับมาขุดไอ้นี้ก่อนครับ ขุดไอ อะไรสักอย่างนะไอ้ขาวๆนะครับ ดูเอ้ยดูความเร็วเมื่อกี้เห็นไหมไม่ทันเห็นอะไรเลยอะอยู่ดีก็แตกอะผมรู้แล้วผมต้องไปฟาร์มไอ้แร่เฮียนี่ก่อน ดูความเร็วตายไม่ทันเห็นแตกซะแล้วโคตรเร็วนะครับผมขอบอกเลยแล้วกูไม่ได้เอาสำรองมาด้วยนะครับ เยี่ยมจริงๆเดี๋ยวเราต้องขุดพวกนี้ไปนะฟาร์มเลเวลไปนะครับถือว่าดีพอสมควรนะครับโอเคเราใส่หมวกทองแล้วนะเราเป็นเพื่อนกันนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่เราเป็นเพื่อนกัน ปราสาทเนเธอร์จะอยู่ตรงไหนได้บ้างว่าเราอยากได้ปราสาทเนเธอร์มากๆเลยถ้าเกิดเราเจอปราสาทเนเธอร์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับของโลกใบนี้นะครับเราต้องเอาทองก้อนมาแลกมาหรือว่าทองเล็กได้วะเล็กแลกได้วะแป๊บนึงลองดูก่อนเดี๋ยวเราไปโยนให้มาดิ เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่สนใจทองเล็กว่ะ ชอบทองใหญ่ โอเคครับเราจะลองวิ่งกันไปดูนะครับถ้าเกิดโชคดีนะครับเราจะไม่เจอแก๊สนะครับถ้าเกิดเราโชคร้ายเราก็จะเจอแก๊สไงถ้าเกิดวันนี้เจอปราสาทเนเธอร์นี่จะเป็นสิ่งที่สุดยอดมากซึ่งอาจจะต้องขึ้นด้านบนนี้นะครับเพื่อไปทำเพื่อที่จะต่อทางนะครับเชื่อมไปตรงโน้นนะครับไปนึงมาต่อดีๆนะครับเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ เปิ๊บเปิ๊บ โอเคแล้วก็กินไก่นะครับ eat chicken นะครับไปครับวิ่งต่อครับเราต้องหาพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดนะครับว่าข้อมูลแถวนี้นะครับว่ามันจะมีโอกาสมีไหมนะครับ ทำไมวะไม่จะวิ่งมาหาผมนึกว่ามันจะมาเอาผมโอเค ใส่หมวกทองแล้วช่วยจริงๆว่ะถ้าเกิดไม่ใส่หมวกทองมันจะวิ่งใส่ผมนะความจริงอะ แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องวิ่งขึ้นด้านบนอีกทีนะครับทางกูมาจากทางไหนนะครับแป๊บนึงเอาทอสก่อนมันจะได้เห็นชัด กูมาจากตรงนั้นนะครับเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้เจอป่าแล้วภูมิใจจริงๆแต่ก่อนไปดูป่านะขอไปเช็คก่อนป่าในเนเธอร์มันก็จะมีความน่ากลัวนิดหน่อยนะครับแป๊บนึงนะเพราะว่าผมอาจจะต้องเปิดไอ้อันนี้ว่ะปึ้ง render distance นะครับสัก64บล็อกไปเลยนะครับจะได้เห็นทุกอย่างของบนโลกนี้นะครับกระตุกชัดเลยนะครับไปนึงครับ64บล็อกมีอะไรไหม มีแก๊สนะฮะโอ้ยกูได้เสียงกูถอยเลยนะครับกลับมาที่เดิมนะครับ <laughs> video setting นะครับ distance ของผมคือ12ใช่ไหม render คือ12นี่คือปกติใช่ไหมโอเคครับโอ้โหไอหมูเชี่ยนั่นอยู่งามไส้แล้วกูเจอของจริงละเดี๋ยวเราไปฆ่าหมูนะครับมันคือหมูที่ผมเคยพูดเอาไว้ครับที่มันจะมาขวิดเราครับไอ้นั่นแหละครับ นะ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  คุยกูเปล่า แม่ yes มาดิมาดิมาดิมามามึงมามาอ๋อกูกลัวมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอกูกลัวมึงเหรอฮะฮะกลัวมึงเหรอไอ้ช็อตนี่หนังมานะครับโอเคก็ถือว่าคุ้มอยู่เราอยู่ในป่านะครับป่าใน nature นะครับ เอาเชี่ยมันต้องใช้พี่แอขุดเหรอเนี่ยนึกว่าต้องใช้ไอ้อะไรนะพลั่วขุดผมก็เลยเตรียมพลั่วมาเนี่ยเอาที่ไหนได้ใช้พี่แอขุดแล้วเนี่ย อ๋ออุ้ยเจอเห็ด อ๋อ ไปหนึ่งนะกูจะหลงทางเอาโอเค ให้รู้ว่ามาจากตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปนะครับขุดไอ้เหี้ยนี่นะครับอุ้ยได้นะครับอุ้ยขุดได้ก็มันเลยสิ เราจะขุดบล็อกนี้ไปตกแต่งบ้านนะครับเพื่อความสวยงามของชีวิตชีวานะครับมันมีเยอะนะครับก็ขุดแม่งเลยนะครับเอามาแม่งโดแม่งเลยนะครับ เดี๋ยวโดอีกโดอีกโดแม่งเลยนะครับไม่ใช่นี่การนึงสวยงามโดแม่งเลยนะครับ คุ้มโอ้โหมาเดี๋ยวเราลองไปเดินไปดูแถวนู้นนะครับเพื่อเราจะไปหาปกคลิปนะครับ ไอหมูเฮียนี่อยู่ไหนจ้าเอตัวเองอาจ้าเอ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีตัวเธอจ้าเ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 อยังไงยังไงฮะคือชาเหรอมึงชากูเหรอไหนลองกินแอปเปิลทองเลย มันบวกอะไรมาบวก regen เลือดกับเพิ่มเลือดขึ้นมานิดหน่อยก็โอเคได้ใช้ได้อยู่ อ้าวไอ้น้อยจะเอากูเหรอมาดิชาร์จเพื่อนนะขอหาทางลงก่อน บะไลกูละ เพื่อนนะไอ้น้อยเดี๋ยวนะ มา กูต่อให้เลยเนี่ยสองตัวมา เชี่ยฟ้องแม่งไปโอเคครับเรามาอยู่ในป่าของเนเจอร์จริงๆจังๆนะครับ ก็อุ้ยเชี่ยไอ้น้อยมาขนลุกหมดไอ้เหี้ยนึกว่าตัวอะไรมายุ่งกับกูอีกเดี๋ยวนะโอ้โห ตัวนี้ปกยังไม่สวยนะครับไปหาตรงที่ปกสวยกว่านี้นะครับไอ้ต้องลงไปด้านล่างนะครับผมว่านะเสื้อล่างก็ลึกๆนะครับเพราะชูก็หมดนะครับนี่กูจะหลงทางมาเนี่ย สำรวจถือว่ามาสำรวจอะไรนะอันนี้แล้วกันเนาะ โอ้โหดูเสียงของมันมีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวนะครับความเป็นเอกลักษณ์คือความสวยงามน่ากลัวชัด โอ้แก๊สก็อยู่นะครับพี่น้องเอ้ยกูไม่กลัวแล้วกูกลัวแก๊สตอนนั้น ผมกลัวมันจะหลงทางว่ะหลงก็หลงจริงนะโอ้ยเชี่ยแล้วป่าโคตรรกเลยมันต้องมีวิวสวยๆถ่ายอ่ะ นี่คือการตามหาปกคลิปที่โคตรจะอันตรายนะครับ นี่ได้ปกคลิปแล้วครับนี่ต่อมาอีกนิดนึงนะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็อัปเดต F1 นะครับนี่ได้ปกคลิปแล้ว โอเคครับต่อไปก็คือการเดินต่อไปไหมขอกลับครับผมขอถอนตัวมันอันตรายเกินไปในสถานที่อย่างนี้แต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ต้องขุดกันซะหน่อยนะครับไม่ขุดไม่ใช่ผมนะครับต้องขุดกันซะหน่อยไหมนะเนี่ย ขุดกันมาให้กันหน่อยสิ มาขี้จิทำไม อยากจะรู้เหมือนกันว่าต้นไม้ในนรกนะมันจะเผาได้ไม่ได้จริงไหมอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับของเราดีกว่าครับคือเราต้องไปตามหาปราสาทเนเธอร์ต่อนะครับคือมันเรายังหาวี่แววไม่เจอเลยนะครับคือปราสาทเนเธอร์มันหายากขนาดนั้นเลยหรอนะครับก็ น่าจะประมาณนั้นครับโอเค โอเค ต่อไปคือวิ่งตามทางนะครับ คือ torch ของผมนะที่ปักเอาไว้นะครับ ก็ อยู่ด้านบนนะครับ ก็นั่นนะครับ นี่คือความบรรลัยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปัก torch น้อยไปนะครับ แต่ก็ยังดีอยู่นะครับที่ผมปักเยอะอยู่ ชิปชิปโอเค กลับมาที่เดิมครับ same place ครับ ต่อไปคือต้องหาทางไปต่อครับว่าเราจะต้องไปทางไหนโอ้โอ้ ทำไมมัน spawn อ๋อ Enderman Enderman อ๋อเชี่ยนึกว่าไอตัวไอ skeleton สีดำนะโอ้โหเชี่ยกูกำลังจะเออเลยมึงมา spawn ทำไมเหี้ยอะไรแถวนี้ ไปต่อแถวนู้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อเลยนะครับ คือในนรกมันน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่อะไรครับ กลัวลาวา ผมกลัวจะตกลาวาตาย ที่เป็นความบรรลัยผมล้วนเลยเนี่ยคือพี่ยังหมดแล้วตอนนี้แล้วก็มาจากทางไหนนะทำไม torch คืออยู่ตรงนั้นวะ อ๋อมาจากไฟด้านล่างนี้ งงๆอยู่มายังไง ปักไว้ครับแล้วก็ ตรงนี้ อุ้ยเหี้ยไปเหี้ย กูดุ้งไอ้สัตว์ไอ้แก๊สไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหมึงมาไอ้เหี้ย กูก็ดุ้งเนาะไอ้เวนไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยกูนึกว่าผีไอ้เหี้ย หน้าขาวๆไอ้สัตว์มาแควแควแควพองสัตว์กูขอสาปแช่งมึงขอให้มึงโดนกูฆ่าในภายในภาคหน้า มีไหน ไหนวะอุ้ย อุ้ยอยู่ด้านบนอีกแล้วเหรอใช่มาเถอะครับเราอย่าไปสนใจมันเลยครับเราไปของเราต่อดีกว่าครับโอ้โหเชี่ย ขนลุกแม่เย็ดเอ้ยมา กูต้องตีมันโดนมาก็ได้กูไอ้เหี้ยนี่ตบกูไอ้เหี้ยนี่ใส่แม่งจบดุ้งหมดไอ้เชี่ย กูน้ำตาจะไหลเฮ้ยหัวใจกูวายมันทำไงเวน โอ้โหยีดิกโผล่มาแวกพองเคยใจเนี่ยอยากต่อบล็อกไปนะแต่ไม่ไปตรงนู้นแน่นอนอ่ะอยากจะต่อบล็อกไปตรงนี้แล้วก็เรียบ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 ไปนะครับก็ฮะไก่มันอยู่ในนี้ได้ไงวะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม น่า what the fuck ไก่มันอยู่ในนี้ได้ไงวะน่าสนใจนะครับเกมนี้มีอะไรที่น่าสงสัยเยอะมากเลยนะครับ ถ้าของมีเยอะกว่านี้ผมก็คงไปต่อนะครับแต่ของเราจะหมดแล้วนะครับไม่ใช่อะไรคือ pickaxe ไม่เหลือแล้วนะครับ pickaxe ไม่เหลือแล้วเหลือแต่อะไรก็ไม่รู้ดูมันดิ ดูมันดิอยู่เป็นฝูงไอ้เหี้ยพวกสลามนะมึงอยู่กันโดดเดี่ยวเดียวไม่ได้นะมึงอย่าโดดใส่กูนะไอ้เหี้ย ตรงนั้นก็อันนี้ธรรมดาแล้วนี่หว่านะตรงนั้นนะเห็นไหม มันก็โซนธรรมดาแล้วนี่หว่า ถ้ากูไปทำไมให้ไกลวะเทียบกับกูไปตรงนี้แต่ลุยผู้เหี้ยนิดหน่อยก็น่าสนใจเรากำลังจะเปลี่ยนทิศทางการเดินสำรวจแล้วครับโอเคครับแล้วก็มาดอกหลอดครับอหลอดยังสุขภาพดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะลองเอาอันนี้ไปตกแต่งก่อนนะครับเอาไปตกแต่งตรงไหนนะครับตรงนี้เองนะครับ คือจะขุดลงไปนะครับซึ่งมันไม่ขุดให้กูนะครับก็ต้องเอาเพียกทองอันนี้ทองนะครับนี่นะครับมันจะสว่างขึ้นมาเล็กน้อยนะครับไม่น้อยเยอะเลย นี่เอานี่ออกเลยครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วครับ มาเก็บของกับครับของเพิ่มนะครับ การไปนรกเนี่ยคือมันอันตรายมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ เราก็ต้องอดทนครับ อดทนอดกลั้นสู้ต่อไปครับผม กัดฟันนะครับ เพราะอย่างถ้าเกิดเราไปตอนนั้นอ่ะ คือในอนาคตยังไงเราก็ต้องได้ไปหมู่บ้านวิลเลเจอร์ตรงนู้นเนาะ ยังไงก็ต้องได้ไปอยู่ดี ปั๊บ ได้อีก9ก้อน ได้อีก1ก้อน คือ10ก้อนนะครับ คุ้มนะครับ คุ้ม เอ้ย คุ้มก็เฮียแล้ว มองมานี่ มองมาใส่ด้านบนนะครับ แล้วก็เหลืออะไรอีกว่า เดี๋ยวขอคิดก่อน แล้วก็เอาบล็อกไปเพิ่มใช่ไหมเอาบล็อกไปเยอะ บล็อก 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 ตรงไหนหมดวะ บล็อกอยู่ด้านล่างประมาณล้านกว่าบล็อกนะครับ ซึ่งมีอยู่เหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ก็ไปเดี๋ยวไปเอาด้านหน้าดีกว่าครับ ไปหาขุดเอาด้านหน้าดีกว่า แล้วก็ craft pickaxe เผื่อเราจะไม่ได้ขึ้นมาอีกประมาณ เผื่อเราจะได้ไปอยู่ในนรกเลยนะครับ คือตายอยู่ในนรกเลยนะครับ เมาประตูวาร์ปโอเคครับ เรามาแล้วครับ พร้อมสำหรับการลุยกันหรือยังครับ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมครับ กูพร้อมแล้ว ไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะลองไปทางนู้นดูนะครับ ว่าทางนู้นนั้นมันจะปลอดภัยขึ้นจริงหรือเปล่านะ เพราะยังไงในอนาคตเราก็ต้องไปอยู่ตรงนู้นอยู่ดีนะครับ เพื่อเราจะได้ไปหมู่บ้านวีเลเจอร์นะครับ คือว่าตัวนี้ก็ต้องมาอุดอะไรพวกนี้ก่อนนะที่มันอันตรายนะครับ นี่เสร็จปุ๊บมันก็จะไม่มีแสงสว่างนะครับ มันก็จะปลอดภัยขึ้นประมาณล้านกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ความจริงถ้าเกิดเรามองดูดีๆตั้งแต่แรกเนี่ยเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องขุดไปทางนู้นแล้วเนาะ แกนใหม่แล้วครับ เตรียมฆ่ามาเลยครับ ตึบตึบ จ้าเอ๋ตัวเอง แป๊บมาสิจ้าพี่น้อง กูพร้อมสำหรับการ fighting มากเลยนี่มา มึงมา โอ้ยชิบหายละ เจอแซดแซนเชนแซนแมนแมนนี่อีก โอ้ชิตเลย มาทีจะไม่เหมาะสมกับการเพาะปลูกหรืออยู่อาศัยเท่าไหร่นะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ ไม่เหมาะเลยอะไม่เหมาะหนักมากอะ โอ้โห ชิบหายละ กูอยู่ใน dead land แล้วเนี่ยแป๊บนึง โอ้ my god นี่ไง มาจ้าเอ๋จ้าตัวเอง อึ๊บ นี่ขอสวนกลับหน่อย เอาไปไหนแล้ว เอามีกระดูกด้วย กระดูกใครเนี่ย เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เล่นกันหน่อย มาหน่อย มาพ่นมา เอาหรือจะสู้ เดี๋ยว ตัวนู้นก็มี ปั๊บ ขอคืน ขอคืน นี่ อุ้ย เชี่ยไม่โดน ขอคืน ทำไมมันไม่โดนวะ โง่ ป๊าบ เรียบร้อย Return to sender วะ อะไรวะ คือก่อนหน้านี้กูไม่เคยตีโดนมันเลยเหรอ เพราะว่าเราอาจจะต้องเตรียมตัวทำทางไปหมู่บ้าน NPC แล้ว เพราะว่าเพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ละ ไม่ใช่ ตัวนี้ F3 เท่าไหร่ละ ตัวนี้ F3 ไปที่ 63 นะครับคุณ ยังไม่ถึง100ครับ เราต้องไปต่อนะครับ เพื่อเราจะทำที่วาร์ปไปหมู่บ้าน NPC นะครับ ทางนู้นน่าสนใจนะทางนู้นนะตอนนี้ก็มีโอกาสการ spawn ของมอนก็เยอะอยู่นะครับ แต่ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าทุกๆทางที่ผมไปมานะครับ โอเคครับ ผมจะลองทำการขุดแถวนี้ก่อนนะครับ เพื่อเรานะครับจะ เอาไปทำอะไรนะครับไอ้เราขุดลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อเราจะลงไปหาไอ้ตัวนี้ด้วยอะไรนะ ไอ้ที่มันเป็นแร่ใหม่ครับที่เขามาในอยู่ที่มาอยู่ใน Nether ครับ เราจะเป็นต้องหาแร่นี้ก่อนนะครับใน EP หน้านะครับ เพื่อ ที่เรานั้นจะได้มีการนำไป ใช้ประโยชน์สุขในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งมันถามว่ามันอยู่ชั้นไหนนะ มันอยู่ชั้นที่ลึกมากนะครับ ลึกแค่ไหนลึกมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ดีมเล่นไอ้ดีมไอ้ที่มันที่คนเล่น Minecraft เก่งๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดูมันเล่นว่าแบบมันเล่นยังไงนะครับ ถึงมันถึงสามารถเอาเล่นเกมจบได้ภายใน1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องมีวิธีนะครับ กูทำทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร กูทำอะไรของกูเนี่ย นี่ระดับ9ครับ ระดับที่กำลัง เหมาะสมสำหรับการหาของครับ ไป ทำโถงเลยดีกว่ามา ใช่ปะวะ เขาบอก9หรือเท่าไหร่วะ ลงไปอีกนิดนึงก็ได้ ไปเจอบล็อกอันนี้ละ มาครับทุกคนครับ Welcome to my real Minecraft game นะครับ คือการตามหาของนั่นเองครับ นั่นเลยครับ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ครับ อันนี้บล็อกเฮียอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปทางโน้นครับ เหมือนจะเจอบล็อกเฮียนี่นะครับ เราไม่ไปนะครับ งั้นเราขอเลือกไปทางโน้นนะครับ ซึ่งเจอบล็อกแซนแซนซันเซอร์นี่แล้วนะครับ ก็น่ากลัวพอสมควรเลยนะครับ คือตอนนี้เนี่ยโปรเจกต์ในหัวผมเนี่ยคือขุดไปเรื่อยๆครับ ขุดไปเถอะ ขุดไปเถอะครับ มันเจอก็เจอครับ ไม่เจอก็ช่างมันครับ ขุดโอ้นี่ไงครับ มันก็จะเจอประมาณนี้ก่อนครับ มันจะเป็น bad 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 thing นะครับ อันนี้แบบนี้นะครับ อันนี้คือ สัญญาณของความไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเจอแบบนี้เราก็จะทำการ เบนเหไปต่อไปนะครับ เพื่อเราจะ ลุยไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมว่านะ เดี๋ยว EP หน้าเนี่ยจะเป็น EP พิเศษนะที่ผมจะไปสำรวจ เพื่อที่ผมจะลงไปหาแร่หาของนะครับ ซึ่ง EP หน้าเนี่ยอาจจะเป็นการเข้ามาสตรีมแค่ใน Twitch นะครับ ซึ่งหรือเปล่านะครับ คือผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ คือด้วยความที่ว่านี่แหละครับ ด้วยความที่ของเราก็เริ่มขาดแคลนแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องการตามปราสาทเนเธอร์นะครับ มันก็ต้องยากเย็นนะครับมากขึ้นนะครับ เราก็อาจจะต้องจำเป็นนะครับ ที่จะต้องมาสตรีมเองนะครับ เพื่อที่เราจะต้องมาเพื่อไม่ใช่มาสตรีมเองเพื่อเราจะต้องมาสตรีมเพิ่มเติมนะครับ หรืออาจจะมาหาเองเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดของหายเดี๋ยวคนดูจะงงไงของหายไปไหนรอบที่แล้วยังเห็นอยู่เลย คือผมก็จะจริงว่ะของมันหายเนาะดังนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่านะครับ เรากลับของเราก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีครับในนรกนะครับ เจอไอ้นี่นะครับ ขุดไงวะ ไม่มีอันนี้อีกโอ้ยกูรันทดเหลือเกิน เดี๋ยวให้มาอีกรอบครับ คือ bone meal เรายังไม่ได้ใช้นะครับตอนนี้ in this time doesn't use set นะ ชิบชิบชิบ เนี่ยแล้วก็จะเอนี่เจอทางที่สมควรแก่การรอคอย นะครับ แล้วก็ มีแล้วเหรอ ไฟหมดเลยยังไงอ๋อนั่นไฟหมดแน่เลยเชี่ยแบบนี้ต้องโดนกูฆ่าทิ้ง ว้า ง่วงเหรอครับป่ะกลับดีกว่าครับ skeleton ตัวนั้นก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละครับอย่าไป fight กับมันครับเป็นไปได้ทางที่ดีนะครับ ไม่ต้องไปหาเรื่อง fight นะหาเรื่องเจ็บตัวนะครับ เราขอให้อยู่กับเรานะครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรครับ stream นี้จะจบต้องจบแล้วนะครับ เพราะมัน1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เข้าใจไหมไอ้พวกเหี้ยอ๋อมันชั่วโมงหนึ่งแล้วนะโอ้ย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 กูขึ้นผิดทาง เราต้องขึ้นทางนี้นะครับ ทางที่ถูกต้องนะครับ ทางที่ถูกต้องนะครับ จะต้องมีโกไออันนี้ cobblestone นะครับ วันนี้คือผมตาย3รอบแล้วนะ3รอบ ผมไล่อุดหมดแล้วนะ มันเหลืออยู่ได้ยังไงวะนั่นน่ะ โอ้โห แม่งเออ ตรงไหน ตรงไหนเมื่อกี้คือตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมเคยวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เยี่ยมจริงๆ กูก็ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันมี ของกูเกลี้ยง แทนที่จะได้บล็อกเราบล็อกไอ้นรกมาซะหน่อย กูไม่ได้เหี้ยอะไรเลย มาดูสุขภาพร่างกายไม่มีเชี่ยอะไรเลย ไม่เหลือเชี่ยอะไรเลย โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ยเอาหลอดอย่ากระโดดแล้ว ไม่ใช่อะไรครับ เครียดครับ แม่ง เอ้ย ของกูหายหมดเลย กูอยากจะหยุดเล่นเกมเหี้ยนี่